เย้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Blox Fruits นะฮะ วันนี้มีคอนเทนต์พิเศษมามอบให้นะฮะ นั่นก็คือคอนเทนต์เปลี่ยนผลทุก ห้าสิบ เลเวลครับผม ซึ่งคอนเทนต์นี้บอกเลยว่าจริงๆ คนอื่นก็ทำไปเยอะแล้วล่ะ เราจะมาทำในแบบของเราบ้าง เราอยากลองทำบ้างว่าเราจะมีความโชคดีขนาดไหนในการสุ่มผลแต่ละครั้งนะฮะ ทุก ห้าสิบ เลเวลใช่ไหม เราจะเริ่มตั้งแต่เลเวล ห้าสิบ จนถึงเลเวล ห้าร้อย เลยทีเดียว แล้วก็การใช้ผลปีศาจนั้นนะฮะ ผมจะต้องห้ามใช้ skill อื่น ยกเว้นช่วงแรกๆ อันนี้ผมต้องใช้หมัดไปก่อนเพราะว่าไม่ไม่มีเวลไปสุ่มและหลังจาก ห้าสิบ ก็คือจะใช้ผลเท่านั้น ห้ามใช้อย่างอื่นเลยครับ ใช้ผลปีศาจเท่านั้น หลังจากได้ผลแรกนะฮะ พร้อมหรือยังฮะ ถ้าพร้อมแล้ว ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนายแมวดำด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ มาลุยกันเลยดีกว่า ไป let's go เริ่มต้นด้วยการรับ quest โจมตีกับบัณฑิตก่อนนะครับ เนื่องจากยังสุ่มผลไม่ได้ในตอนแรกจึงต้องใช้หมัดไปนะฮะ นึกว่ากำลังเป็นอิปโปอยู่ในเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียนเลยทีเดียว หลังจากตบตีต่อยเตะจนถึงเลเวลสิบนะฮะ ก็นั่งเรือมายังเกาะ jungle เพื่อรับ quest ตีลิง พอตีลิงไปสักพักนะครับ ก็มีพ่อหนุ่มหน้ามนที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ มายื่นผลทรายให้ เรียกว่าไม่รอช้าที่จะหยิบขึ้นมากินเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าอร่อยขอบคุณพ่อหนุ่มหน้ามนด้วยนะครับดังนั้นผลแรกที่ใช้จึงเป็นผลทรายนะฮะ เราจะใช้ผลทรายฟาร์มจนเลเวล ห้าสิบ เลยนะครับ ผลนี้ผมเคยเล่นตอนตัวหลักอยู่นะฮะ skill ของผลนี้เรียกว่าใช้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าด้วยกฎที่ว่าต้องเล่นเฉพาะ skill ของผลปีศาจเท่านั้น ห้ามใช้หมัดหรือดาบ skill ที่มีตอนนี้ก็คือ Desert Sword แถม cooldown นี่อย่างนาน ต้องบอกเลยว่าทำให้การเล่นในช่วงแรกของผมนี่ใช้เวลาฟาร์มนานพอสมควรเลยนะฮะ กว่าจะตีได้แต่ละตัวนี่เล่นเอาเหงื่อตกกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อ Mastery ตอนนี้เวล สิบห้า แล้วนะฮะทำให้ใช้ skill Sand Flight ได้นะครับผม skill นี้นะฮะสามารถบินไปมาได้นะครับสะดวกในการเดินทางไปอย่างมากเลยนะฮะเห็นว่าผลทรายเนี่ยเป็นผลสายโรเกียนะฮะสามารถเอาไปทำตื่นได้นะครับแถมถ้าศัตรูเวลน้อยกว่าเราก็จะตีเราไม่เข้าอีกเป็นอะไรที่ดีมากยกเว้นบอสนะฮะอันนี้ตีเข้าเข้าแบบเน้นๆเลยนะฮะ หลังจากฟาร์มจนเลเวล สามสิบเอ็ด นะครับ ก็มาที่หมู่บ้านโจรสลัด ถึงแม้ว่าการฟาร์มเนี่ยจะเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่ก็ยังพอล่าศัตรูเนี่ยมาเป็นหมู่และจัดการทีเดียวได้นะครับ ฟาร์มไปฟาร์มมาโดนโจมตีอย่างกระอักกระอ่วน ตอนนี้เลเวล ห้าสิบ แล้วครับ ดีใจมากที่จะได้เปลี่ยนผลสักที ก็หวังว่าผลต่อไปนี้จะได้ผลดีนะฮะตอนนี้ผมก็สามารถที่จะสุ่มผลปีศาจลูกต่อไปได้แล้วนะฮะเนื่องจากเวล ห้าสิบ แล้ว มาไม่ให้เสียเวลาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับ ผมจะได้ผลอะไร มา หนึ่ง สอง สาม Spin Fruit คำว่าผลนี้เป็นผลที่กากมากๆ ฉันอยากจะร้องไห้กันเลยทีเดียว ในเมื่อมันได้แล้วเราก็ต้องกินฮะ อ่ะไป งับ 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 กลับมายังเกาะหมู่บ้านโจรสลัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะพอได้ลอง skill Laser Wind ใส่บากี้เป็นครั้งแรกนะครับความเจ็บปวดแรกต้องบอกเลยว่าอะไรวะเนี่ยความเจ็บปวดที่สองคือตีบากี้จนใกล้จะตายอยู่แล้วเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมรับ quest ตีบากี้แต่พอมารับ quest ปุ๊บนะฮะความเจ็บปวดที่สามก็มานะฮะคือเลเวลยังไม่ถึงที่จะตีบากี้นะครับลืมไม่ได้ยังไงเนี่ยบอกตามตรงว่าหัวจะปวดจนต้องมาฟาร์มเลเวลอย่างทรหดนะฮะเพื่อให้ถึงเลเวลที่กำหนดนะครับพอฟาร์มจนถึงเลเวลห้าสิบห้าก็สามารถสู้กับบากี้ได้แล้วนะครับโดยความที่เป็นผล spin มีแค่ skill เดียวด้วยตอนนี้ทำให้การสู้กับบากี้ได้เป็นไปอย่างยากลำบากเลยทีเดียวนะฮะ หลังจากเอาชนะบากี้เรียบร้อยแล้วฮะก็ฟาร์มจนเลเวลหกสิบเอ็ดก็ย้ายไปยังเกาะต่อไปเลยนะครับตอนนี้เดินทางไปยังเกาะทะเลทรายรับ quest และลากมอนมารวมกันแล้วก็ถึงเวลาแกว่งนิดสะบัดหน่อยแกว่งขนาดนี้ไม่นิดแล้วนะแกว่งจนน้ำหนักลดกันเลยทีเดียวพอ mastery ถึงเลเวลยี่สิบห้านะครับก็ปลดล็อก skill ใหม่ที่ทำให้ผมทึ่งนั่นก็คือ helicopter flight เป็นการแกว่งแขนเป็นพัดบินขึ้นไปแกว่งขนาดนี้แขนไม่พันกันได้ยังไงเนี่ยโจมตีมอนไปโดนมอนโจมตีกลับมาโดนจนเลือดลดแล้วลดอีกหลังจากฟาร์มไปสักพักหนึ่งนะฮะผมก็ค้นพบว่า Easy และพอเลเวลเก้าสิบนะฮะก็แกว่งแขนบินมาที่หมู่บ้านน้ำแข็งและรับ quest แล้วก็ทำสามอย่างนี้เหมือนเดิมฮะลากขึ้นตีลากขึ้นตีทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆแค่นี้ก็เลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งมาอย่างง่ายดายแล้วนะฮะหมดเวรหมดกรรมกับผล spin นี้สักทีหนึ่งทีนี้ก็บินกลับไปยังเกาะ jungle เพื่อสุ่มผลที่สามกันครับหลังจากที่ฟาร์มอย่างเนิ่นนานกับผลพัดลมนะฮะผล spin ปัดจนเมื่อยมือเมื่อยยันชีวิตจริงกันเลยทีเดียวและคราวนี้ผมก็ได้เวลาสุ่มผลใหม่แล้วนะครับมาดูซิว่าผลที่สามนั้นจะได้ผลอะไรขอให้เป็นผลดีด้วยเถิดมาหนึ่ง สอง สาม Quake fruit อันนี้ผมไม่เคยได้มาก่อนเดี๋ยวผมจะลองกินและลองใช้ดูนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเอากินเลยแล้วกันเดี๋ยวมีคนมาตีงำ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 ไหนผล Quake ดีไหมกด Z ทดสอบ skill แรก เดี๋ยวนะขอลองใช้กันลิงหน่อยเป็นไง <laughs> สั่นสะเทือนเลยทีเดียวสุ่มผลเสร็จกลับมายังเกาะน้ำแข็งอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อตี snowman และบอสเยตินะครับหลังจากใช้ skill พลังหมัดสั่นสะเทือนเข้าไปผมก็รับรู้ถึงความรุนแรงของ skill นี้ได้นะฮะแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะฮะที่ผมสัมผัสได้นั่นก็คือถ้าลากมอนมาเป็นหมู่เนี่ยแล้วใช้ skill หมัดสั่นสะเทือนเข้าไปเนี่ยศัตรูก็จะกระเด็นไปไกลมากมากจนศัตรูตกน้ำแล้วไป spawn ใหม่กว่าจะรวมมอนมาเป็นหมู่ได้นี่ก็ใช้เวลานานเลยทีเดียวแถม skill เนี้ย cooldown นานมากฮะและนั่นทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างหงุดหงิดเลยทีเดียว พอฟาร์มกันอย่างหงุดหงิดนะฮะพอเลเวลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก็เดินทางไปยังเกาะต่อไปนั่นก็คือเกาะมารีนั่นเองไม่รอช้าครับรับ quest แล้วมาลุยกันต่อเลยนะฮะ ผมฟาร์มจน mastery ได้เกิน ห้าสิบ ได้ skill ใหม่มานั่นก็คือคลื่นสั่นสะเทือนคล้ายๆกับ skill หมัดเลยแต่ไปได้ไกลกว่านะฮะคลื่นของมันเนี่ยส่งผลให้มันยิงไปไกลมากนะครับผมและด้วยความที่ map นี้เนี่ยมีบ้านตั้งอยู่หลายหลังมากนะฮะทำให้ผมเนี่ยสามารถอัดศัตรูเข้ากับกำแพงได้โดยที่ไม่ต้องห่วงเลยว่ามอนจะตกน้ำแล้วไป spawn ใหม่นะฮะอย่างนี้ค่อยโอเคขึ้นมาหน่อยนะครับทีนี้ได้เวลามาสู้กับบอสครับด้วย skill ของผลสั่นที่ cooldown นานเนี่ยต้องคอยหลบอยู่ตลอดเวลานะฮะผมก็เสียท่าให้กับบอสตัวเนี้ยไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะฮะถ้าให้คะแนนผลสั่นเนี่ยผมเอาให้ไปเลยห้าเต็มสิบพอครับเอาแค่นี้พอแต่ถ้า skill ปลดล็อกอีกสอง skill นี้ถ้ามันดีและทำ combo กับ skill อื่นได้เนี่ยคะแนนอาจจะเพิ่มหรือลดก็ได้นะฮะอันนี้เสียดายมากที่ผมไม่ได้เห็นอีกสอง skill ตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วครับเดินทางกลับไปยัง jungle เพื่อไปสุ่มผลใหม่กันนะฮะดีใจที่ได้สุ่มผลใหม่แล้วนะฮะได้เวลาเปลี่ยนผลสักทีเออใช้ผลนี้จนแบบทรมานมากขอเปลี่ยนผลเลยแล้วกันนะฮะมาสุ่มผลต่อไปเลยดีกว่านะครับผมมาหนึ่ง สองสามขอแบบแจมๆ smoke fruit ผลควันทำไมรู้สึกว่ากลิ่นไม่ค่อยดีเลยกลิ่นไม่ค่อยดีแน่เลย หลังจากที่ผมเนี่ยสุ่มผลปีศาจเสร็จนะฮะก็เดินทางมาที่เกาะลอยฟ้านะครับต้องบอกว่าขึ้นลำบากมากเพราะไม่มี skill บินอะไรเลยผมนี่ต้องเดินขึ้นบันไดกันอย่างเดียวเลยนะฮะหลังจากขึ้นมาแล้วนะฮะก็รับ quest แล้วลุยกันต่อเลยนะฮะลงมาบุกโจมตีปีศาจนะฮะตอนแรกคิดว่าผลเนี้ยจะทำให้ผมเสียเวลาอีกแล้วนะฮะกลัวกลิ่นไม่ดีมากๆสำหรับผลควันนะฮะแต่พอตีไปได้ตัวสองตัว mastery up ป้าผมถึงก็ต้องเปลี่ยนความคิดทันทีเลยนะฮะเพราะว่า skill ของผลเนี้ยมันดีเกินคาดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น skill ทุบ skill ระเบิดควันแถม skill ตอนบินนี่ยังมีการทิ้ง bomb ให้อีกต้องบอกว่าโอ้โหทำ combo ได้สบายสบายเลยทีเดียวนะฮะแบบนี้ได้ใจผมไปเต็มๆเลยสำหรับผลนี้ผลควันเอาไปเลยครับแปดเต็มสิบจ้าแทบไม่อยากเปลี่ยนผลต่อไปเลยนะฮะ และแน่นอนว่าผลดีอย่างนี้นะฮะทำให้เวลาในการฟาร์มเลเวลนั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วเร็วจนเลเวลแป๊บเดียวไปถึงสองร้อยแล้วจ้าเร็วจนเวลาสุ่มผลครั้งต่อไปเนี่ยยังไม่ครบสองชั่วโมงเลยนะฮะถึงก็ต้องรอเวลาให้ครบสักพักหนึ่งจนถึงสุ่มรอบต่อไปได้นะครับมาไปสุ่มผลต่อไปกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่เราใช้ผลควันไปนะฮะบอกตามตรงว่าไม่อยากจากผลนี้มากเลยกลัวสุ่มผลต่อไปแล้วมันแย่ยังไงก็ขอให้ได้ผลที่ดีกว่านี้นะฮะชูก้าชูก้ารูนผลต่อไปนี้ขอให้เป็นผลเทพนะมาจ้าหนึ่ง สอง สาม ไป Spring fruit ฮะผลนี้ผมเคยได้ตอนเล่นปกตินะฮะแต่ผมยังไม่ได้เคยลองใช้เลยเรามาลองกินกันเลยดีกว่านะฮะจะดีหรือเปล่าอันนี้ต้องลองดูงับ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 ขอให้ดีเถอะนะ ฮะเมื่อกี้ผมอ่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าขอเช็คดีๆ เอาแล้วหัวจะปวดแล้วตอนนี้หลังจากสุ่มผลปีศาจผลที่ห้าไปนะครับก็กลับมายังที่ครุกครุกอะไรวะคุกและพอได้ใช้ skill ของผลสปริงไปนะฮะผมรับรู้สึกถึงหายนะเลยนะครับสปริงที่ต่อยออกไปการพุ่งตัวชนเสียศัตรูไม่มีความอลังการอะไรเลยยังดีที่ผมพอชอบ skill spring cannon อยู่นะฮะเพราะว่ามันสามารถตีได้เป็นหมู่และมันทำให้ตัวศัตรูนั้นลอยได้นะฮะแต่ก็ต้องระวังด้วยนะฮะไม่ให้ศัตรูเนี่ยประชิดตัวเรามากนะฮะไม่งั้นตายแน่นอนแต่ก็ต้องบอกตามตรงนะฮะว่าผลสปริงนั้นฟาร์มค่อนข้างน่าเบื่อมากแถมศัตรูที่อยู่ที่คุกนี้นะฮะอยู่ห่างไกลกันเหลือเกินกว่าจะเรียกมอนรวมกลุ่มกันได้นะฮะทั้งเมื่อยมือและง่วงนอนเอามากๆเลยเพราะอัดตอนดึกด้วยนะฮะตอนที่เล่นอยู่ตอนนี้ทุ่มเวลาทำคลิปขนาดนี้ยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยการกดคนละหนึ่งไลค์นะฮะเอาสัก หนึ่งพัน ไลค์ไปเลยคลิปนี้และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะถ้าอยากให้มี อี พี สองนะฮะทีนี้ก็ถึงเวลาปราบบอสสามตัวมาเป็นแก๊งสามชากันเลยทีเดียวนะฮะต้องบอกเลยว่าการใช้ผลสปริงกับบอสนั้นเป็นอะไรที่จัดการยากมากต้องหาจังหวะให้ดีผิดพลาดทีหนึ่งก็โดนตีตายได้เลยนะฮะหลังจากนี้ผมอาจจะไปเร็วๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่าผลปีศาจนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเลยนะฮะ หลังจากเปลี่ยนเซิร์ฟปราบบอสไปเรื่อยๆนะครับผมก็ได้ดาบยักษ์มาครับผมทำไมตัวละครหลักไม่ได้อย่างนี้บ้าง <laughs> น่าเสียดายที่เอามาใช้ไม่ได้นะครับเพราะนี่คือคลิปเปลี่ยนผลปีศาจไงล่ะเมื่อเลเวลสองร้อยห้าสิบผมก็รีบมายังเกาะ jungle ทันทีนะฮะเพราะอยากเปลี่ยนผลไวๆแล้วอยากเปลี่ยนมากๆมาครับผมหลังจากที่ทรมานกับผลสปริงไปนะฮะได้เวลาเปลี่ยนผลสักทีสองร้อยห้าสิบแล้วผลต่อไปมาดูซิว่าเราจะได้ผลอะไรขอให้แบบผลเทพๆอะครับอยากได้แบบนั้นบ้าง <laughs> มามาซูมกันเลยดีกว่าครับนับหนึ่งนับสองนับสามไป bomb fruit ผลระเบิด <laughs> ได้มาแล้วก็ต้องกินนะฮะมางำงำกินเข้าไปจะรอดไปเนี่ยอืมเฮ้ยแต่ cooldown ไวอยู่นะไม่แย่แต่ลองดูก่อนเผื่ออาจจะดีก็ได้เดี๋ยวต้องลองใช้ดูมาหลังจากสุ่มได้ผลระเบิดนะครับก็เดินทางไปยังเกาะคอลอสเซียมนะฮะและก็ได้เจอป้ายติดประกาศค่าหัวนิดๆหน่อยๆด้วยนะฮะแสดงว่าผมเริ่มดังแล้วนะฮะ <laughs> จะมีคนหมั่นไส้ไหมเนี่ยอ่ะเรามารับ quest และลองใช้ผลระเบิดกันหน่อยดีกว่านะฮะ skill แรกของมันก็คือ Target Bomb สามารถโจมตีได้ตามที่เมาส์ชี้ cooldown ของ skill นี้อาจจะระดับกลางๆนะฮะถ้าลากมาเป็นหมู่ก็พอสู้ได้นะครับและพอ Mastery นั้นถึงเลเวลยี่สิบห้าก็ปลดล็อก skill ใหม่มานะฮะความสนุกก็เริ่มเกิดขึ้นครับผมเพราะว่า skill นี้คือ skill การกระโดดระเบิดแถมจัดการศัตรูได้อีกนะฮะและ skill ต่อมาคือการพุ่งใส่ระเบิดแต่ข้อเสียก็คือถ้ามอนไม่กระเด็นเนี่ยเราอาจจะโดนศัตรูเนี่ยตีเราตายได้นะฮะและต่อมาก็คือ skill landmine คือการวางระเบิดฝังไว้กับพื้นนะฮะสามารถล่อศัตรูเนี่ยเดินมาติดกับ landmine ของเราได้นะฮะแต่น่าเสียดายครับผมมารู้ที่หลังว่า skill เนี้ยกดค้างได้เว้ยตอนที่อัดอยู่คือยังไม่รู้ถ้าเรากดค้างของ skill landmine นะฮะมันจะทำให้ระเบิดที่ฝังอยู่เนี่ยเป็นวงกว้างใหญ่มากๆนะฮะน่าเสียดายมากที่ไม่ได้ทำให้ดูนะครับขออภัยด้วยนะฮะ และ skill สุดท้ายของผลระเบิดนี้นะฮะคือการระเบิดพลังตัวเองต้องบอกว่ารุนแรงมากนะฮะโดยรวมแล้วผลนี้ส่วนตัวผมให้เจ็ดเต็มสิบเลยจ้าฟาร์มมันอยู่เหมือนกันนะฮะทำคลิปแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะเหมือนได้ลองใช้ผลปีศาจอื่นๆนะฮะที่ไม่เคยได้ลองมาก่อนนะครับเวลาเล่นตัวหลักเออจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะฮะและเมื่อเลเวลสามร้อยแล้วนะครับก็โชว์ระเบิดพลังไปทีหนึ่งตูม แล้วนั่งเรือกลับไปยังที่สุ่มผลอีกครั้งหนึ่งนะฮะเราจะได้สุ่มผลกันใหม่แล้วจ้ามาครับหลังจากที่ใช้ผลระเบิดไปนะฮะผมว่าค่อนข้างชอบอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นแต่โอเคเลยใช้ในการฟาร์มโอเคอยู่นะฮะมาเราจะมาสุ่มผลครั้งต่อไปนะฮะผลในเวลของสามร้อยเอาแบบแจ่มๆเลยมา ลองกันครับหนึ่ง สอง สาม ผลสปิน <sighs> ผมละเบื่อการแกว่งแขนจริงๆ และพอเรามาเกาะนี้เนี่ยเกาะภูเขาไฟเนี่ยยิ่งทำให้ยากเข้าไปอีก มีแต่มอนโหดๆทั้งนั้น แน่นอนใช้ step เดิมฮะขึ้นบนหลังคาแล้วแกว่งแขนใส่ศัตรูนะฮะ ยังดีที่พอเลเวล mastery up ปุ๊บก็ยังมี skill อื่นของผลนี้มาช่วยหน่อยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น skill ของทอร์นาโดที่พัดศัตรูเนี่ยขึ้นไปข้างบนสูงลิ่วเลยทีเดียว และ skill ระเบิดที่พอจะช่วยจัดการเป็นหมู่ได้บ้างนะฮะ กว่าจะฝึก combo ของผลนี้ได้นะฮะก็ฝึกอยู่สักพักหนึ่งเลยนะครับ ถ้าจะให้คะแนนผลสปินนี้นะฮะผมให้อยู่ที่ห้าเต็มสิบละกันนะครับก็ยังพอแบบทำ combo ได้สนุกอยู่เหมือนกัน และด้วยความที่เกาะนี้นะฮะฟาร์มยากมากศัตรูก็ warp ได้อีกตีก็แรงแรงต้องบอกตามตรงว่าเสียเวลาไปเยอะพอสมควรเลยนะฮะจนใช้โค้ดคูณสองที่จะแจกกันเนี่ยเกือบหมดเลยนะฮะและความพยายามของผมนั้นก็นำพาตัวเองมาถึงเลเวลสามร้อยห้าสิบแล้วครับเราจะได้ไปสุ่มผลลูกที่แปดกันแล้วฮะไป มาครับได้เวลาเปลี่ยนผลปีศาจแล้วนะฮะหลังจากที่ทรมานกับผลสปินไปนะฮะหวังว่าจะไม่ได้ผลซ้ำนะได้ผลใหม่สักทีเถอะหรือผลดีๆก็ได้มาสุ่มเลยดีกว่านะครับ หนึ่ง สอง สาม ผลที่ได้ก็คือ สปริงฟุต สปริงฟุต เลิกทำดีไหมเนี่ยผมนี่ถึงกับนั่งร้องไห้หลังพวงมาลัยเลยทีเดียว เพราะส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันแย่กว่าผลสปริงอีกนะแล้วผมก็ต้องใช้ผลเนี้ยตีกับบอสที่บนเกาะภูเขาไฟอีกทำไมมันยากลำบากยากเข็ญขนาดนี้ skill ใหม่ก็ควบคุมยากอีกพุ่งชนนู่นพุ่งชนนี่ควบคุมไม่ดีตกพื้นลาวานี่อาจตายได้นะฮะแน่นอนว่าผมก็จะไปอย่างเร็วๆเลยนะฮะจะได้ไม่น่าเบื่อเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะฮะ แล้วหลังจากเปลี่ยนเซิร์ฟตีบอสไปเรื่อยๆประมาณไปสักพักก็ได้เวลาเปลี่ยนเกาะสักทีหนึ่งนะฮะรอบนี้เราเดินทางไปยังเกาะใต้น้ำครับผมเกาะล่าสุดที่ตัวละครหลักของเราเนี่ยอยู่ณตอนนี้นะฮะพอมาลองใช้กับศัตรูในที่แห่งนี้นะฮะต้องบอกกับตัวเองแล้วนะฮะว่าอัพเลือดกับ Energy เพิ่มได้แล้วนะอย่ามัวแต่อัพผลตนตีไม่กี่ทีนี่เกือบขิดนะจ๊ะถ้าจะให้คะแนนของผลสปริงนี้นะฮะผมให้ที่สองเต็มสิบพอละกันนะครับไม่ชอบเอาเรื่องเลยผลนี้ฟาร์มอย่างนานประมาณยิ่งนักในที่สุดก็ถึงเลเวลสี่ร้อยห้าสิบสักทีอย่ารอชักช้าอยู่ใหญ่ไปสุ่มผลปีศาจใหม่กันเลยดีกว่าฮะ หลังจากเวล สี่ร้อย แล้วนะฮะ เราจะมาสุ่มผลต่อไปเลยดีกว่านะครับ มาดูซิว่าเราจะได้ผลอะไร เอาเลยนะ มา หนึ่ง สอง สาม ผลที่ได้นั่นก็คือ magma fruit ครับ ว้าว กินเลยละกัน อู้ได้ข่าวว่าผลนี้ดีอยู่นะ ผลแมกมาจะไม่ดีได้อย่างไร เพราะผลนี้เป็นผลสายโรเกียศัตรูก็ตีไม่เข้า ถ้าเราเลเวลเยอะกว่านะฮะ แล้วผลแมกมานี้เนี่ยก็สามารถเอาไปทำตื่นได้นะฮะ skill ของผลแมกมานี้ฮะคือการตบบ้องหูใส่ศัตรูนะฮะ แรกๆอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าไม่มี skill อื่นมาช่วย combo นะฮะ แต่พอ mastery up ปุ๊บความบันเทิงก็เกิดขึ้นฮะ skill เลเวลสิบคือการมุดลาวาหนีครับผมหนีไปที่อื่นเลยจ้า ถ้าอยากหนีศัตรูนะฮะ ต่อมาคือ skill Magma Eruption นะฮะผม ก็คือทำให้ลาวาเนี่ยผุดขึ้นมาจากใต้ดินนั่นเองนะฮะ และกำปั้นแมกมาสร้างความเสียหายให้ศัตรูเนี่ยได้รุนแรงมากเลยทีเดียวนะฮะ แล้วทั้งสอง skill นี้นะฮะ ถ้าศัตรูเนี่ยเดินบนเศษลาวานะฮะ ก็สามารถทำ damage ได้อีก โอ้ร้อนแรงถึงกระดูกกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ได้เวลาสู้กับบอสนะฮะ ซึ่งตัวละครหลักนี้ผมยังไม่ถึงนะฮะ และพอสู้กับบอสตัวนี้โดยการใช้ผลแมกมาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมากๆ แม้จะเสียท่าไปหลายรอบหน่อยนะฮะ ถ้าให้ผลคะแนนของผลแมกมานี้นะครับ เอาไปเลยครับ เก้าเต็มสิบครับผมชอบมากกว่าผลควันซะอีก ฟาร์มผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไวเหมือนโกหกน่าเสียดายที่ไม่ได้เห็น skill สุดท้ายของผลแมกมานี้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เลเวลของผมนั้น สี่ร้อยห้าสิบ แล้วจ้า ได้เวลาไปสุ่มผลสุดท้ายกันแล้วฮะ เนื่องจากว่าตอนนี้ชั่วโมงของผมนั้นยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะสุ่มผลต่อไปได้นะครับ ดังนั้นผมต้องใช้ตัวละครหลักของผมนั้น <laughs> มาสุ่มให้นะฮะ มามาดูซิว่าเราจะได้ผลอะไรนะฮะ และผลที่ได้นั่นก็คือ sand fruit นั่นเอง <laughs> วางไป มาครับเก็บกินเลยฮะ ผลสุดท้ายของวันนี้ของคลิปนี้นะฮะ กินเข้าไป อืม อร่อยเหาะกันเลยทีเดียว ไปไปฟาร์มต่อ เรียกว่าผลแรกคือผลทราย ปิดท้ายก็ได้ผลทรายอีกนะฮะ ถือว่ายังดีที่ได้ผลที่คุ้นเคย เพราะว่าตัวละครหลักก็เคยใช้อยู่เหมือนกัน และผลนี้เราก็ยังมี skill บินอยู่นะฮะ สามารถบินขึ้นไปบนเกาะลอยฟ้าได้ บินไปรับ quest อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ต้องขึ้นบันไดให้เสียเวลาเลย หลังจากฟาร์มไปตัวสองตัว mastery ก็ up รัวๆ ได้ใช้ skill อื่นสักทีนะฮะ ก็จะมี Desert Funeral ยกศัตรูตัวหนึ่งอัดกับระเบิดทรายนะฮะ และ skill Sand Tornado พอเรียกศัตรูมาเป็นหมู่นะฮะ ก็ใช้ skill เนี้ยใส่ศัตรูได้อย่างสบายเลยนะฮะ ใจเย็นๆ ขอลายเซ็นกันทีละคนนะ ผมบอกแล้วว่าศัตรูตีไม่เข้า หลังจากนั้นนะฮะ เราก็ได้ skill สุดท้ายมาแล้วนะครับผม Heavy Sand ต้องบอกเลยว่า ว้าว ยิงรุนแรงมากฮะ และก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ เมื่อผมฟาร์มที่นี่ผมก็ค้นพบว่าสามารถลากบอลทั้งหมดเนี่ยมารวมไว้ที่ตรงกลางได้นะฮะ แล้วก็ใช้ skill ของผลทรายเนี่ยจัดการทีเดียวเลย วาง combo ให้ดี แค่นี้ก็ฟาร์มได้สบายๆเลยครับ ถ้าเหลือตัวหนึ่งนะก็ปิดฉากด้วย skill Desert ปิดฉากอย่างสวยงาม ถ้าให้คะแนนผลนี้นะครับผมให้ที่ เจ็ดเต็มสิบเลยครับ น้อยกว่าผลควันหน่อยเพราะว่าผลควันเนี่ยตอนบินเนี่ยยังโจมตีได้นะเออและตอนนี้ฮะผมก็สามารถฟาร์มจนถึงเลเวลห้าร้อยแล้วจ้า จบคลิปการสุ่มผลทุก ห้าสิบ เลเวลแล้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างฮะ ใช้เวลาทำนานพอสมควรเลยนะฮะ เริ่มอัดคลิปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาจนถึงตอนนี้ ยี่สิบสอง มีนาใช้เวลาไป สิบ กว่าวันเลยนะฮะ ไหนจะใช้เวลาตัดต่อพากย์เสียงอีก แล้วพี่ก็ต้องทำงานไปด้วยอีกนะฮะ ยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะ คนละหนึ่งไลค์นะครับ และถ้าอยากให้มีการสุ่มผลทุก ห้าสิบ เลเวล EP สอง อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า